สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงไม่กระเตื้อง ล่าสุดแพ้กับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีก ทำให้พวกเขาครับใกล้ที่จะสร้างสถิติที่ไม่น่าจดจำ กับจำนวนความพ่ายแพ้ที่มากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกเข้าไปทุกที ในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ พวกเขาอาจไม่คุ้นเคยกับการแพ้บ่อยครั้งในหนึ่งฤดูกาล โดยการแพ้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกของสโมสรนั้นเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่พ่ายไป สิบสี่ นัด แต่ตอนนี้พวกเขาเหลือแค่อีกหนึ่งเกมครับ ความพ่ายแพ้ก็จะเทียบเท่ากับสถิติเดิม และถ้ายังฟอร์มหลุดต่อไป ก็มีโอกาสสูงที่จะแซงหน้าขึ้นไปเป็นสถิติใหม่ หากย้อนไปดูในยุคก่อนพรีเมียร์ลีกครับ ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ในช่วงที่ยังใช้คำว่า ดิวิชั่น หนึ่ง แมนยูเคยแพ้มากที่สุด สิบหก นัดต่อหนึ่งซีซั่นครับ ซึ่งนับว่าเป็นยุคที่ตกต่ำก่อนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะพาทีมกลับมายิ่งใหญ่ในช่วงปี เก้าสิบ นะครับ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงไม่ใช่จำนวนความพ่ายแพ้ครับ เป็นรูปแบบการเล่นที่ขาดความสม่ำเสมอ การตอบสนองต่อสถานการณ์ของเกมที่ล่าช้า แมนยูในฤดูกาลนี้มักจะตกเป็นฝ่ายตามหลังอย่างรวดเร็ว ซึ่งสะท้อนถึงความเปราะบางของแนวรับ และการจัดการในช่วงต้นเกม สถิตินั้นระบุว่าพวกเขาเสียประตูให้กับคู่แข่งครับ ขึ้นนำไปถึง ยี่สิบสาม ครั้งจาก สามสิบ เกม ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก และมากที่สุดเป็นอันดับสองของลีกครับ เป็นรองแค่เพียงทีมโซนท้ายตารางอย่างเลสเตอร์ซิตี้ ถึงแม้ว่าอโมริมเพิ่งจะเข้ามาคุมทีมได้ไม่นานครับ แต่ก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันในทันที เพราะทีมไม่มีความชัดเจนในแนวทางการเล่น มีเกมรับที่ย่ำแย่ เกมรุกที่ขาดการประสานงานกัน นักเตะหลายคนฟอร์มตกอย่างต่อเนื่อง แต่จะโทษกุนซือฝ่ายเดียวก็คงไม่ยุติธรรมครับ เพราะโครงสร้างของทีมชุดนี้ ยังคงมีปัญหาเรื่องคุณภาพผู้เล่นในหลายตำแหน่ง โดยโปรแกรมถัดไปของแมนยูครับ คือการดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งร่วมเมือง ในวันที่ หก เมษายนนี้ ซึ่งเป็นเกมที่อาจเรียกได้ว่าหนักที่สุดของฤดูกาลเลยทีเดียว แฟนบอลปีศาจแดงต้องเตรียมทำใจครับ หากทีมยังเล่นในแบบเดิม โอกาสที่จะพ่ายแพ้ก็มีไม่น้อย แม้ฤดูกาลนี้จะยังไม่จบครับ แต่ก็ชัดเจนแล้วว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเจอกับฤดูกาลที่เต็มไปด้วยบทเรียน ทั้งเรื่องฟอร์มตก ความไม่สม่ำเสมอ การตัดสินใจในตลาดซื้อขาย และเรื่องความล้มเหลวของแผนการสร้างทีม สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงสถิติที่เลวร้ายเท่านั้นครับ แต่คือการใช้วิกฤตนี้เป็นจุดเปลี่ยน เพื่อวางแผนอนาคตอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวผู้จัดการทีม